B slash A นะครับ มันจะต้องเป็นลักษณะนี้ครับว่า V A V B slash A หาง หางจะต้องต่อหัวนะครับ ทีนี้ด้วยหลักการตรงนี้ครับว่าเอาหางต่อหัว แล้วในลักษณะนี้ V A V B อยู่คนละฝั่งเห็นไหมครับ อยู่คนละฝั่ง เพราะฉะนั้นคำถามอาจารย์ก็คือ อ้าวอาจารย์แล้วแบบนี้นะครับ แบบนี้จะเขียนเวกเตอร์ให้มันมาบรรจบกันได้อย่างไร ทีนี้ด้วยด้วยหลักการนี้ครับ แรงสามารถนะครับเลื่อนเลื่อนผ่านได้นะครับ อาจารย์ก็เลยจับอันนี้ครับ สไลด์สไลด์ลงมาตรงนี้ครับ ครับ อ่ะพอสไลด์ลงมาตรงนี้ปั๊บนะครับ ไอ้หมอนี่ข้างนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น วี บี สีเขียวเป็น วี เอ สีน้ำเงินเป็น วี บี นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สิบ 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 อ่ะ อันนี้ครับ อ่ะ วี บี ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนที่เหลืออันนี้เป็น วี เอ นะครับ สีเขียวนี่คือ วี เอ สีน้ำเงินคือ วี บี เพราะฉะนั้นอาจารย์ย้ายแนวของเวกเตอร์ วี บี ครับ เดิมทีมันอยู่ทางซ้ายใช่ไหมครับ ย้ายให้หัวมันชนหัวนะครับ เหมือนอันนี้ครับ นะมันอยู่คนละฝั่งเครื่องหมายกัน เพราะฉะนั้นแล้ว พออาจารย์ได้ตรงนี้ปั๊บ อาจารย์ก็จะย้ายเวกเตอร์ครับ จากนี้ครับ มาตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นสีแดงนี่ก็คือ วี บี slash A ครับ แล้วเราก็ลบสีน้ำเงินออก เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถหาค่าคำตอบเวกเตอร์ความเร็วสัมพัทธ์ตรงนี้ได้ โอเคครับ ใช้วิธีวาดรูปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ทีนี้